มีผู้ถามมาว่า เคยดูใจเต้นแล้วเหมือนหัวใจเนี่ยมันจะเต้นออกมาข้างนอกเลย ปัจจุบันดูแล้วไม่มีใจเต้น มันเป็นเพราะอะไร มันก็มีหลายสาเหตุนะ การที่เราจะเห็นใจเต้นเนี่ยหนึ่งอารมณ์เปลี่ยนอันนี้ไปพูดถึงนอกสุดเลยนะ อารมณ์เปลี่ยนเราโกรธเราโมโหใครหรือเราออกกำลังกาย มันส่วนภายนอกเลยกายนอกจิตนอก อันนี้ถ้าสมมุติว่า ไอ้นี่อย่างเงี้ยมันเป็นการเต้นที่ว่าผิดปกติแล้วคนเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ยมันเป็นการผิดปกติทางด้านร่างกาย พวกนี้ใจเต้นเกิดด้วยเพราะสาเหตุอย่างนี้ก็มีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พอ เป็นอารมณ์ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราจะให้เห็นใจเต้นเนี่ยเราต้องปฏิบัติดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือว่าเรายกมือจากความรู้สึกในมือเนี่ยจนกระทั่งให้มันได้สติสัมปชัญญะคือมีความรู้สึกเกิดในมือมากๆตอนแรกมันเกิดน้อยๆจับไปครั้งสองครั้งสามครั้งนึบหนึ่งวบหนึ่งวบหนึ่งนิดๆแล้วก็ต่อไปเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งพอจับไปเรื่อยๆแล้วก็สติสมาธิมันดีขึ้นมันจะเข้าเขาเรียกว่ามันจนเป็นมหาสติความรู้สึกจะมากขึ้นไปเอง อันนี้มันจะสะเทือนถึงจิตได้ง่าย นะเข้าสู่ส่วนของหัวใจเต้นได้นี่เขาเรียกว่าเราเจริญสติสมาธิ จนกระทั่งอารมณ์มันละเอียด แต่มีสมาธิมีสติอยู่กับความรู้สึกเกิดสมาธิอยู่กับความรู้สึกพออารมณ์ละเอียดมันก็ไปเห็นความรู้สึกที่ชัดเจนประกอบกับได้เจริญสติสมาธิมากๆสั่งสมเหมือนเราเก็บเงินทีละบาท2บาท10บาท20บาท จนกระทั่งเป็น100บาทอะไรมันก็จะเห็นว่ามีน้ำมีเนื้อ <laughs> มีหนังขึ้นมาบ้างมีเงินขึ้นมาบ้าง นะจากความรู้สึกก็เหมือนกัน เราก็ทำไปเราดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกแล้วก็ทำไป แต่นี่พอเราทำมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันเข้าไปถึงฐานจิตดิ ถ้าสติสมาธิของเราทำมากเข้าเราเพิ่มกำลังมากเข้าจนกระทั่งสมาธิเรามากเกินไป มันตึงเครียดเกินไปภายใน อันนี้ก็ไปบังสมาธินั่นไปบังไอ้ตัวความรู้สึกตัวนี้ ถ้าเราเดินสายสมาธิต่อไปให้ถึงที่สุดปุ๊บจนกระทั่งเกิด นะมันดับก็เรียกเกิดความรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมามันจะเล็กๆๆๆๆๆตามผิวกาย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจริญสติไปให้ตรงสัมปชัญญะเนี่ยทำให้มากเข้าทำให้เป็นปกติสม่ำเสมอมากเข้ามันก็เป็นการสั่งสม เวลาที่มันเห็นแน่นเครียดแล้วก็โปร่งขึ้นมาจะเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอันนี้ นี่การเป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ในแนวสัมปชัญญะบัพพะ นะเพราะฉะนั้นเมื่อสติสมาธิมันละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันไปบังไอ้ตัว สมาธิเนี่ยมันทำให้เห็นความเป็นอัตตา มันเข้าไปบังการ เป็นอนัตตาก็เรียกว่าสันสติบังอนิจจัง อิริยาบถสี่บังทุกขังคณะสัญญาบังอนัตตา สันสติบังอนิจจัง พอเรามีสติเรามีสันสติมีความสืบเนื่องของสติเข้า พอละเอียดมากเข้าไปมากเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บมันจะเข้าไปถึงระดับเป็นฌานขึ้นมา อันนี้ยิ่งละเอียดมากๆเข้ามันก็เลยเข้าไปบังได้แต่เราผ่อนคลายออกมาเราปล่อยวางออกมามันก็จะมีสภาวะ อันนี้ เพราะนั้นวิธีการแก้ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกแล้วหรือเรายกมือจับความรู้สึกหรือดูใจเต้นแล้วเนี่ยเพราะมันไม่เห็นขึ้นมา เพราะไม่เห็นที่ใจเต้นแล้วก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกหรือการหรือจับไม้จับความรู้สึกที่มือ หรือไม่งั้นนี่ก็เอาไอ้ตอนท้องว่างๆก็ถึงได้ให้มารักษาศีลแปดไงพวกบวชพราหมณ์บวช อะไรต่อมีอะไรกันเนี่ย มารักษาศีลแปดเพื่อท้องมันจะได้ว่างๆหลังเที่ยงแล้วไม่ฉันอาหาร เพราะนั้นเราจะเห็นน้ำย่อยออกในกระเพาะเนี่ยให้เป็นมันจะมีความรู้สึกอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสติเราไปดูน้ำย่อยจนกระทั่งสมาธิ มันมากมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ไปบังน้ำย่อยทำให้น้ำย่อยไม่ออกเหมือนกับว่าไม่มีความรู้สึกอีกเหมือนกัน นะเพราะมันถูกข่มด้วยอำนาจของสมาธิ นะเราก็ต้อง คือสมาธิมันมากเกินไปไงเราต้องดูแบบปล่อยๆถ้าดูแบบปล่อยๆพอมันจะไปพอสมาธิมันจะไปถึงจุดปุ๊บมันจะหลุดออกมา เหมือนกับพวกเจริญวิปัสสนาเนี่ยจิตยกสู่พระไตรลักษณ์เป็นสองแถบเนี่ย พอมันจะลงกลางเนี่ยมันก็ครูบาอาจารย์ก็บอกตรงกลางก็มีสองแถบ แล้วเราฝึกตัวตื่นเพราะนั้นมันก็ดึงขึ้นมา แต่อย่างข้าพเจ้านี่มีวิชาธรรมกายผสมด้วยก็เลยเวลานั้นจิตจะดับหยาบไปหาละเอียดมันจะลงกลาง ครูบาอาจารย์บอกไม่มีใจเต้นไม่มีความรู้สึกเราบอกมี เพราะเราก็เจริญแนวความรู้สึก เพราะฉะนั้นนี่มันถึงได้บอกว่า แต่ถ้ามันละเอียดไปแล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็น นะมันต้องเขาเรียกว่าทางสายกลาง ตึงก็ไม่ดีตึงไปมันก็ไปบังสภาวะความรู้สึก นะหย่อนเกินไปก็ไม่ดีก็มองไม่เห็นเพราะสติมันอ่อน นอกจากเราจะมีอารมณ์มากระทบหรือออกกำลังกายหรือเป็นโรคหัวใจอะไรมันถึงจะมี พวกนี้ ก็ สาเหตุมันเกิดเพราะอย่างนี้ก็คงจะเรียบเรียงได้มั้งว่ามันเป็นเพราะอะไร นะเราก็ต้องแก้ไขไปตาม นะพวกที่อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่ในสำนักใหญ่ถึงเวลาเขามายืนชั่วโมงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงก็ให้ทำแบบสบายๆอย่าเพ่ง ไม่ต้องไปทรมานร่างกายไม่ต้องไปอดอาหารไม่ต้องไปตากแดด ไปนั่งกลางแดดเงี้ย นะมันผิดปกติของพวกเจริญวิปัสสนา ฉะนั้นก็ให้มายืนชั่วโมงเดินชั่วโมงเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ยมันจะ ต่อเนื่องกันได้ในสี่ฐาน แต่ถ้าหนักไปทางสมาธิปุ๊บเนี่ยปุ๊บบางทีมันไปบัง พอจากหยาบจะไปสู่ละเอียดมันไปบังพอเข้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วมันก็มีอีกแล้ว